ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษ หน้าที่ 24 ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดหนังสือเรียนภาษาอังกฤษหน้าที่ 24 แล้วนะคะเราจะได้เรียนไปบ้างแล้วแหละเนาะ ให้นักเรียนดูข้างล่างนะคะ หน้าที่ 24 ข้างล่าง ตรงนี้เลย เป็นการฟังการพูดแล้วก็การแสดงท่าทางนะคะ เริ่มเลยนะคะ คำที่เขาพูดเนี่ยคำตรงนี้นะคะ เป็นคำที่นักเรียนจะต้องจำเพื่อเป็นการออกคำสั่งให้แสดงท่าทางหรือ ทำตามคำสั่งนะคะคำนี้ที่คุณครูขีดเส้นสีแดงอ่านว่า point นะคะ point point ถ้าอ่านทั้งประโยคก็คือ point to your eyes point to your eyes point นะคะแปลว่าจริงๆแปลว่าจุด แปลว่าจิ้มหรือแปลว่าชี้นะคะในที่นี้คุณครูขอใช้คำว่า ชี้แล้วกันค่ะ นะคะ point to your eyes ก็คือนี่ค่ะ eyes ก็คือตาของเรา point to your eyes your แปลว่าคุณนะคะเป็นประโยคที่ผู้หญิงคนนี้ ใส่เสื้อสีชมพูนะคะบอกให้อีกคนหนึ่งทำท่าทางนะคะเช่น point to your eyes อีกคนหนึ่งก็คือ point to your eye ก็คือชี้ไปที่ตาของคุณให้คุณเนี่ยชี้ที่ตาของคุณ นะคะpoint to your eyes eyes มี s เพราะว่าตาเรามีสองข้างนะคะเขาเลยเติม s ตรงท้าย ต่อไปหน้าที่ 25 นะคะ คำถัดไปที่คุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึกจำก็คือคำว่า close close นะคะนี่ close จริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าปิดแหละนะคะถ้าตามตรงตัวก็ close แปลว่าปิด นะคะปิด close your eyes close your eye your แปลว่าคุณนะคะclose your eyes แปลว่าอะไรคะไม่ใช่ชี้แล้วนะ close แปลว่าปิด ปิดอะไรคะปิดตาปิดตาในที่นี้ก็คือการหลับตานั่นเองนะคะclose เนี่ยแปลว่าปิดแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมาเป็น close your eyes ก็คือการปิดตาหรือเราจะใช้เป็น close your mouth close your mouth mouth คือปากก็คือปิดปากก็คือ ไม่อ้าปากนั่นเองหุบปากนั่นเองนะคะใช้ได้หมดเลย ต่อไปนะคะ คำถัดไปก็คือนี่ค่ะ Open your mouth Open your mouth คำว่า open ในที่นี้นะคะ open แปลว่าเปิด เปิด open your mouth mouth นะคะ แปลว่า ปาก เปิดปาก ในที่นี้ก็คือการอ้าปากนั่นเองค่ะ นะคะ ต่อไปคำถัดไปนะคะ wave wave ในที่นี้นี่ wave จริงๆเนี่ย wave แปลว่าคลื่นหรือการเคลื่อนไหวนะคะ แปลว่าคลื่นหรือการเคลื่อนไหว แต่ว่าในนี้เขาสั่งว่า wave your hand wave your hand คลื่นหรือการเคลื่อนไหว wave your hand ก็คือการโบกมือนะคะ โบกมือแบบนี้นะคะ wave your hand ต่อไปอันสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายเลยก็คือ touch touch นะคะ ตรงนี้ touch แปลว่าสัมผัส สัมผัสค่ะ นักเรียนสามารถเขียนความหมายลงไปได้เลยนะคะ ในหนังสือเรียนนะคะ เขียนลงไปได้เลย touch ในที่นี้แปลว่าสัมผัส จับ แตะต้องนะคะ สัมผัสจับประมาณนี้นะคะ touch your nose เขาสั่งว่า touch your nose ก็คือการสัมผัสที่จมูกของคุณนะคะอ่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ คุณครูก็งานแรกคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยอัดวิดีโอนะคะ แสดงท่าทางพร้อมกับอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ โดยเริ่มที่หน้าที่ 24 ค่ะ ย้อนกลับไปใหม่นะคะ หน้าที่ 24 คำแรกเลยนะคะ คุณครูจะลองทำให้ดูว่านักเรียนจะต้องอัดวิดีโอส่งคุณครูแบบไหนนะคะ เริ่มเลยก็คือหน้าที่ 24 อันแรกค่ะ คุณครูพูดว่า point to your eyes point to your eyes พร้อมชี้ไปที่ตาของเรานะคะ point to your eyes ในจริงๆ แล้วเนี่ยเราจะต้องเป็นประโยคที่บอกให้อีกคนนึงอะทำแต่ในที่นี้เนี่ยไม่เป็นไรเราพูดแล้วเราก็ทำเองก็ได้นะคะ point to your eyes ชี้ไปที่ตาของเรานะคะ ต่อไป close your eyes ให้เราหลับตานะคะ แปลว่าปิดตานะคะ หรือพูดว่า close your eyes แล้วให้เราหลับตาค่ะคำที่ 3 นะคะ open your mouth ให้เราอ้าปากนะคะแสดงท่าทางให้คุณครูดูด้วย ต่อไปนะคะ wave your hands wave your hand ก็คือการโบกมือทักทาย และคำสุดท้ายนะคะ touch your nose Touch your nose ให้เราจับที่จมูกของเรา นี่คืองานที่ 1 ที่นักเรียนจะต้องอ่านแล้วก็ถ่ายทำท่าทางให้คุณครูดูด้วย แล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมานะคะ ต่อไปงานที่ 2 ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัด นะคะหนังสือเรียนนั่นแหละหน้าที่ 26 คือหน้าถัดไปเลย ให้นักเรียนลองจับคู่โยงเส้นดูว่า ตัวอย่างเขาให้ปากมา ใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูให้นักเรียนเนี่ยสอบ อ่านไปแล้วเนาะอ่านแล้วก็ส่งวิดีโอมาให้คุณครูแล้วนะคะ ว่าปากเนี่ยฉันกินด้วยปากของฉันจำได้ไหมคะ I eat with my mouth. I eat with my mouth. ฉันกินด้วยปากของฉัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปากเนี่ยก็ต้องไปคู่กับคำว่า eat ที่แปลว่ากิน นะคะอ่ะให้นักเรียนเนี่ยลองโยงเส้นดู แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งคุณครูนะคะ งานภาษาอังกฤษในวันนี้มี 2 งาน 1. อัดวิดีโอ อ่านประโยคพร้อมกับทำท่าทาง 2. โยงเส้นหน้าที่ 26 แล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ